สวัสดีครับนะพบกับวิเคราะห์บอล เรอัล มาดริดนะครับเจอกับ เอซี มิลาน เตะที่อเมริกานะฮะเตะเช้าเลย 9 โมง เปิดมานะฮะ มาดริดต่อปอตอนนี้ไหลไปครึ่งหนึ่งแล้วสกอร์สูง2ครึ่งควบ3นะ แล้วก็มองว่ามาดริด น่าสนใจนะ PPTV ถ่ายทอดสดนะฮะ แล้วก็ มาดริดนี่ เจอกับมิลานอุ่นเครื่อง2 ปีก่อน เสมอไป 0-0 แล้วก็เปิด เจอกันล่าสุดนู่นเลยครับ WFC อะไรก็ไม่รู้รายการอะไรไม่รู้ มาดริดถล่มที่เหลือเป็นรายการแบบทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่อง เจอกันแบบไม่จริงจังเจอกันจริงจังคือแชมเปี้ยนส์ลีก ปี 2010 แค่นั้นเอง หลังจากนั้นก็เจอแค่อุ่นเครื่อง นะฮะก็ วัดค่าอะไรไม่ได้นะครับบอลอุ่นเครื่อง มาดริดยังไม่ลงเตะอะไรเลยนะครับ พักยาวๆเลย2 เดือนกว่า เพิ่งจะกลับมาเตะเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ส่วนมิลานเพิ่งอุ่นเครื่องไปกับลูเมซานี่ชนะมา 7-0 ก็ วิเคราะห์อะไรมากไม่ได้นะเพราะว่ามัน เพิ่งเปิด นะเพิ่งกลับมาเตะนะฮะ แล้วก็ทางด้านมาดริดจะมีโปรแกรมเจอกับแมนยู วันที่ 27 ส่วนมิลานนะฮะมีโปรแกรมที่จะเจอกับโบโลญญาเอาเตะลีกเลยเหรอไม่อุ่นเครื่องเลยวะ เหมือนจะไปเตะลีกเลยเนี่ยไม่มีอุ่นเครื่องเลยนะ ก็งงๆนะ งงๆพอสมควรนะฮะ ก็เท่าที่รู้แล้วเนี่ยด้วยราคาไหลล้วนๆนะครับเล่นสกอร์สูง นะ โอ้ยเนาะ เล่นสกอร์สูงนะฮะสกอร์สูงเล่นเลยแล้วก็มองว่าเล่นต่อดีกว่า ต่อมาดริดต่อสกอร์สูงดีกว่า นะครับมองว่า บอล entertain เล่นเอา entertain กัน แพ้ก็ไม่เป็นไรนะชนะก็ สนุกสนานไปนะครับเล่น entertain คนดู ฉะนั้นโอกาสออกสกอร์สูงมีมากนะครับเล่นสกอร์สูงแล้วก็อยู่ต่อมาดริดเพราะมองว่า ขุมกำลังมาดริดเนี่ย นะ มันหวือหวากว่ามิลานครับตามนี้ครับสวัสดีครับ